มยุราครบสูตร
สนับสนุนโดย ไข่ไก่สดตรา ซี พี โอเมก้าซูเปอร์พลัส ผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอม อร่อยคู่ครัวไทย
ยูราบิวตี้ซันสกรีน ทรี in วัน เอส พี เอฟ สี่สิบ พี เอ บวกบวกบวก อ
และในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ืม
นะคะ หรือว่าปีนี้นะคะนอกจากเราจะมีร้านอาหารอร่อยๆ
ค่ะ
มานำเสนอคุณผู้ชมแล้ว เราก็ยังมีความสนุกสนาน แล้วก็สารพันเรื่องราวต่างๆ มาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะ
และเรื่องความสวยงามยูราสวยครบสูตรก็ยังสรรหาเคล็ดลับต่างๆมาฝากคุณผู้ชมให้สวยใสหน้าตึงเด้งดึงกันไปมาจากยูราก็ยังนำมาฝากกันอยู่เช่นกันค่ะ แล้วมีอีกไหม
ค่ะ มีอีกหนึ่งเรื่องค่ะ เป็นเรื่องที่เดินทางของเราสองคน
เออ
บางทีนะคะคุณผู้ชมพี่ตั๊กก็ออกไปเดินทางบ้าง บางทีน้องก็ไปบ้าง ไปชิมอาหารต่างจังหวัดต่างจังหวัด ภาพบรรยากาศสนุกเราก็มีมาฝากเหมือนกัน
มีมาฝากแต่ถ้าใครมีตั๋วเครื่องบินและอยากจะให้เราเนี่ยพาไปชิมประเทศเพื่อนบ้านก็ส่งตั๋วเครื่องบินมาได้เลยนะยินดีไปค่ะชอบอยู่แล้วนะ
ขอ ที่พักที่พักกระซิบ
เอ อนะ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 ก็บอกกันมาได้อะแล้วตอนนี้เมื่อกี้เราแจกไป
สามสิบหกค่ะ
สามสิบหก นะเดี๋ยวเราจะแจกต่อเอาไหนขอที่เรามีอะไรบ้างเราแจกอีกยี่สิบสองรางวัลนะขออนุญาตอ่านไปเลยยี่สิบสองรางวัลนี้ก็คงกติกาเหมือนเดิมใครอยากจะได้อะไรที่เราบอกมาก็ส่งไปรษณียบัตรมาว่าบอกว่าอยากได้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแค่นั้นอย่าอย่ายาวนะอย่ายาว
อืม อุ้ยเตรียมตัว คนคนละหนึ่งรางวัลนะคนละหนึ่งรางวัล
เออคนละหนึ่งเท่านั้นนะคะและรางวัลต่อไปเราจะมีกิฟต์เซตจากผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอมสิบรางวัล
อุ้ย
บัตรรับประทานอาหารจากร้านครัวดอกไม้ขาวมูลค่า หนึ่งพัน บาทสามรางวัลบัตรรับประทานอาหารจากร้านเฝอที่นายห้าร้อยบาทสี่รางวัลและสุดท้ายบัตรรับประทานอาหารจากร้านเมเวกิโฮมูลค่าสี่ร้อยบาทห้ารางวัลรวมแล้วทั้งหมดที่เราแจกในรายการของเราเป็นทั้งหมด
ห้าสิบแปดรางวัลค่ะ
ห้าสิบแปดรางวัลเท่ากับปีเลยเพราะฉะนั้นกติกาก็คือคุณผู้ชมอยากได้อะไรที่เราบอกมาต้องโอ้โหบัตรเบิดอะไรตั้งหลายอย่างนั้นถ้าคุณผู้ชมอยากได้เขียนส่งไปรษณียบัตรมาเราจะจัดให้ท่านณบัดนี้
อืม
ย้ำกันอีกครั้งนะคะ อยากได้อะไรเป็นของขวัญปีใหม่ ตามที่พี่ตั๊กบอกไป ให้เขียนมาบอกเราพร้อมกับชื่อที่อยู่ของคุณ ลงในไปรษณียบัตร แล้วส่งมาที่รายการมยุราครบสูตร ตู้ปนสี่สิบสี่ปนฟบึงกลุ่ม หนึ่งศูนย์สองสามหนึ่ง รีบๆส่งเข้ามาเลยนะคะ ของขวัญปีใหม่จากใจเรารอคุณอยู่นะคะ
ก็อย่าลืมส่งไปรษณียบัตรกันเข้ามานะคะคุณผู้ชม
ใช่ นะคะก็รอแป๊บหนึ่งนะคะเราจะรีบมอบของขวัญกลับให้กับคุณผู้ชมแน่นอนจะมีห้าสิบแปดท่านผู้โชคดีเท่านั้นนะคะก่อนจากกันในวันนี้ต้องขอบคุณร้านอาหารทุกร้านที่ร่วมมอบของขวัญปีใหม่ให้กับคุณผู้ชมที่ชมรายการมยุราครบสูตรค่ะ
ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอมนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้ายูราขอให้ยูราขายดิบขายดี
เออขอให้ทุกท่านขาย้ดีขายดีเจริญรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองนะคะเออก่อนจากกันในวันนี้นะคะบอกคุณผู้ชมอีกนิดนึงว่าวันเสาร์นี้จะเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนั่นก็คือ
วู ค่ะ อืม ใช่ค่ะวันเด็กนั่นเองค่ะ
วันเด็กแห่งชาติเอาคำขวัญหน่อยคำขวัญ
คำขวัญวันนี้วันเด็กปีนี้ก็คือความรู้คู่คุณธรรมนำสู่อนาคตนะคะ
นะคะก็เด็กๆก็ทำตามนี้นะความรู้คู่คุณธรรมนำสู่อนาคตถ้ามีคุณธรรมอนาคตดีแน่นอน
นำสู่อนาคต ค่ะ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ ซี พี ซี พี ติมชีวิตที่ดี ผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอม ตำนานความอร่อยคู่ครัวไทยกว่า ห้าสิบ ปี
อ่ะก่อนจากกันในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกและขอบคุณ
ร้านเบอร์เกอร์โบนะคะ อยู่พระรามเก้า สี่สิบเก้าค่ะ
แวะมาชิมกันได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะกลับมาพบกันเวลาเราปรับนิดหน่อย สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง
อืม
สิบเจ็ดนาฬิกาทางททบห้ากับรายการมยุรา
มยุราครบสูตร
วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ